หัวเขายังแข็งแรงนะคะ หัวแข็งแรงค่ะ หัวเขาแข็ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้เราพามาอยู่ที่มุมบอนสีกันเลยนะคะเรามีบอนสีต้นหนึ่งค่ะ อาการน่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่าต้นที่น่าเป็นห่วงนั้นอาการเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะแก้ไขด้วยวิธีไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ พามาดูทุกต้นเลยนะคะ ทุกต้นก็กำลังงามนะคะ แล้วก็แตกดอกออกดอกแล้วก็แทงหลอดเยอะๆแบบนี้นะคะ กระถางนี้ก็งามนะคะ อันนี้นกกระทานะคะ ก็งามมากค่ะ แตกหน่อเป็นพุ่มสวยๆนะคะ ที่เราทำคลิปไปนะคะ ที่เราเอาเขาแช่ไว้ประมาณ 3 วันนะคะ แช่ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผงชูรสนะคะ2อย่างนั้นเขาก็งามพุ่มเป็นพุ่มขนาดนี้นะคะ และก็กระถางนี้ก็เป็นพุ่มงามๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้หงเหินนะคะ ก็เป็นพุ่มงามๆแตกหน่อเต็มกระถางทุกกระถางเลยนะคะ อันนี้ก็สาวน้อยป่าแป้งก็แตกเยอะมากเลยนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ แตกกันเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก แต่มีอยู่หนึ่งกระถางค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ เขาอาการน่าเป็นห่วงมากค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะ เพื่อนๆคะมาดูนะคะกระถางนี้นะคะ กระถางนี้พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ อาการน่าเป็นห่วงมากนะคะ ใบก็มีรอยข้าศึกโจมตีแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบก็ไม่ใหญ่นะคะ ใบเหลืองนะคะ แล้วก็อาการก็ไม่สดชื่นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แทงหลอดใบก็เล็กลงนะคะ ใบก็เล็กลงไม่เหมือนกระถางอื่น ๆ ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแก้ด้วยวิธีไหนเราไปดูกันเลยนะคะ เราคงต้องรื้อกระถางดูนะคะ ว่าอาการแบบนี้เขาเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่ากระถางนี้เราไม่เคยเปลี่ยนดินเลยนะคะ2 ปีเหมือนกันนะคะ กระถางนี้ไม่เคยเปลี่ยนดินเดี๋ยวเราจะรื้อกระถางดูว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกันค่ะ เราเอาเขาใส่ไว้ในกระถางอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขามีความสวยงามแบบนี้นะคะ เราใส่กระถางแบบนี้ไว้ ไม่ทราบว่าปัญหานี้จะเกิดเขาหรือไม่นะคะ เพราะว่าอากาศไม่ถ่ายเทนะคะทำให้รากเขาและก็หัวเขาไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะคะ เราต้องไปเอาเขาออกจากกระถางนี้ก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วเราค่อยรื้อกระถางเขานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ทำการเอาเขาออกมาจากกระถางนี้เลยนะคะ กระถางที่เราแต่งไว้สวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็เอาเขาออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ กระถางข้างล่างนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ ว่าทำไมเขา ไม่โตนะคะ แล้วก็ดินเขายุบมากนะคะ แต่ใบเขาน่าเป็นห่วงมากเลยค่ะ ใบเขาไม่สดชื่นและไม่แข็งแรงเลยนะคะ อาการแบบนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือไม่นะคะ ลองดูได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราจะทำการเอาเขาออกจากกระถางก่อนนะคะ เพื่อดูหัวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดินให้เขาก่อนเลยนะคะเพราะดินเขายุบมากนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าเราไว้ในกระถางที่ไม่มีอากาศถ่ายเท น่าจะไม่เป็นผลดีกับเขานะคะ เท่าที่ดูอาการแบบนี้นะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนดินให้เขาเลยนะคะ เพื่อให้เขามีแร่ธาตุสารอาหารที่ได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ เราเอาทำการเขาออกจากกระถางเลยนะคะ เราก็ทำการแงะเลยนะคะ แงะเอาเขาออกมานะคะ แงะเอาเขาออกมาแบบนี้นะคะ คือการเปลี่ยนดินก็ดีอย่างนะคะ เขาจะได้แร่ธาตุสารอาหารที่ครบนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนดินเราก็สามารถใช้ ในการเพิ่มแร่ธาตุให้เขาได้นะคะ นี่ค่ะ ได้พอประมาณแบบนี้นะคะ เราก็เอาเขาฟ้ามลงเลยนะคะ เอาเขาฟ้ามลงนะคะ ฟ้ามกระถางลงแบบนี้นะคะ มาดูก้นกระถางนะคะ รากเขาก็เดินดีอยู่นะคะ รากแต่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ดูลักษณะอาการรากเขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้นะคะ ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวกันเลยนะคะ ว่าหัวเขาเป็นยังไงนะคะ เราก็จะทำการล้างหัวของเขาเลยนะคะล้างดูหัวกันเลยนะคะ เอาเขาลงน้ำแบบนี้เลยนะคะ ล้างดูหัวเลยค่ะ ลงน้ำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างกระถางเราจะเป็นถ่านนะคะ เราก็ใช้ถ่าน เอาไว้ ที่เราจะเปลี่ยนดินให้กระถางต่อไปนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดถ่านนะคะถ่านยังใช้ได้นะคะ ถ่านยังใช้ได้นะคะ เปลี่ยนดินให้เขาเพื่อให้เขามีการระบายน้ำได้ดีขึ้นนะคะ มาดูหัวเขาเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะหัวเขายังแข็งแรงนะคะ หัวแข็งแรงค่ะ หัวเขาแข็งแรงแต่รากเขาเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ รากเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราเปลี่ยนดินให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูผลกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะคะนี่นะคะ หัวเขาแข็งแรงมากนะคะ หัวใหญ่มากนะคะ หัวใหญ่มากๆค่ะ นี่นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราจะใช้กระถางนี้นะคะ เพราะว่ารูระบายน้ำเขาดีกว่านะคะ ดีกว่ากระถางเก่านะคะ และกระถางเก่าเขาจะดูเล็กไปนิดนึงนะคะ เราก็เพิ่ม กระถาง ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ เรายังใช้วัสดุถ่านอันเดิมนะคะ ส่วนหัวของเขานี้นะคะ เราก็จะทำการเอาลงกระถางเหมือนเดิมนะคะ เอาลงกระถางเหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำการปรุงดินให้เขาใหม่เลยนะคะ ดินเราจะผสมมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ ใส่ถ่านนะคะ แล้วก็เราจะใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เราปรุงแบบนี้นะคะ ใช้ดินใบก้ามปูนะคะ ใช้ดินใบก้ามปู เราก็ เขี่ยดินให้เขาเลยค่ะ เพื่อกระถางไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหัวเขา มาลงกระถางใหม่นะคะ เขานะคะ นี่ค่ะ เราเอาลงไว้ครึ่งกระถางแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาหัวลงนะคะ เอาหัวของบอนสีมาลงนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะเอาเขาลงนะคะ เราก็ตัดกิ่งที่แห้งแล้วก็ใบเหี่ยวแบบนี้นะคะ ตัดออกเลยนะคะ ตัดออกเลยนะคะ นะคะ ให้เหลือแต่หัวแบบนี้นะคะ ให้เหลือแต่หัวแบบนี้นะคะ ตัดออกเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้หัวเขาก็โอเคนะคะ เราก็เลือกดูนะคะ กิ่งไหนที่ใบเขาไม่สวย ใบเขาไม่สวยแบบนี้นะคะ ตัดออกเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็ตัดออกเลยค่ะ ตัดออกเลยนะคะ นี่นะคะ หัวเขาใหญ่มากนะคะ หัวเขาใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่จริงๆค่ะ หัวเขาสมบูรณ์นะคะ แต่ว่า ดินเขาขาดสารอาหารมากๆเลยนะคะ เพราะดินเหลือน้อยมากนะคะ เหลือแต่ถ่านนะคะ เราก็เลยต้องเติมดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูผลนะคะว่าเขาจะเจริญเติบโต แล้วก็แทงหลอดแล้วก็แทงใบได้งามขนาดไหนนะคะ อันนี้ยอดหักเล็กน้อย ค่ะเมื่อเราตัดใบ เสียออกนะคะ เราก็เอาหัวเขามาเรียงไว้ในกระถางเหมือนเดิมนะคะ เรียงวางในกระถางเหมือนเดิมนะคะ เราจะให้พื้นที่ใหม่นะคะ ให้ปุ๋ยใหม่ด้านล่างเขานะคะ ตอนนี้ดินที่เราผสมไว้ มีแร่ธาตุสารอาหารสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็เติมดินทับเข้าไปแล้วก็เติมมะพร้าวสับโปะหน้าข้างบนนี้เลยนะคะค่ะ ค่ะเราก็เอามะพร้าวสับนะคะ มาปกคลุมหน้าดินแล้วก็ถ่านนะคะถ่าน เล็กน้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำเขาเลยนะคะ เราก็รดน้ำเขาเลย แล้วเดี๋ยวสักหนึ่งอาทิตย์เราค่อยบำรุงเขานะคะเราค่อยบำรุงเขาด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผงชูรสนะคะ เราใช้วิธีนี้นะคะนี่นะคะ เราย้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆคะนี่นะคะ หลังจากที่เราย้ายเขามาอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามผลกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ